สวัสดีค่ะ วันนี้ Home Sweet Home บ้านนี้มีรัก พามาชมบ้านสวยทำเลดี เดินทางสะดวกใกล้ Mega บางนาเพียง สิบ นาที เข้าออกได้หลายเส้นทางกับ V Compound บางนาศรีนครินทร์เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้น บนเนื้อที่ ยี่สิบจุดเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางเมตร สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คันค่ะ บ้านหลังนี้มี built-in และทำไว้สวยพร้อมอยู่ เปลี่ยนประตูให้มีขนาดกว้างขึ้น และทุกอย่างทำตามหลักฮวงจุ้ยด้วยค่ะ อยู่แล้วรวยแน่นอน ชั้นหนึ่งก็จะเป็นห้องนั่งเล่น ที่มีทำประตูกั้นโซนไว้ หากใครอยากปรับเปลี่ยนใช้เป็นห้องนอนอีกห้อง ก็สามารถใช้งานได้ทันทีค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างมีที่อาบน้ำไว้แล้วเรียบร้อย ห้องครัวก็ทำประตูไว้สำหรับกันกลิ่นเวลาทำอาหาร หากอยากเปิดให้โล่งก็สามารถเลื่อนเปิดได้ทั้งบานค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น สอง จะมีห้องนอนสองห้อง ห้อง Master Bedroom พิเศษด้วยเพดานสูงถึง สาม เมตร ทำให้ดูโปร่งโล่งสบายมาก ๆ มี Walk-in Closet และห้องนอนทั้งสองมีห้องน้ำในตัวค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านย่านนี้ ทำเลนี้ ใกล้ทั้งโรงเรียน และโรงเรียนนานาชาติชั้นนำมากมาย Mega บางนา อีกทั้งยังเดินทางสะดวกใกล้จุดขึ้นลงทางด่วน ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ในเรื่องของอาหารการกิน ตลาดสดก็มีครบทุกอย่างค่ะ หากลูกค้าสนใจและมีคำถามเพิ่มเติม ทักมาสอบถามเราได้ที่ Home Sweet Home บ้านนี้มีรัก ได้ตามช่องทางติดต่อที่เราให้ไว้ท้ายคลิป และใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ